ต้องสิ
เออ มีแต่คอนกรีตเนาะ
เออ
โอ้ ไอ้ห้วยกับไอ้หนทางไอ้คือห่างกันคักแท้คือสูงกว่าแท้ละบ่กุ๊ก
ฮะ
ว่าบ่
อ้าวห้วย
ห้วยประเทศไทย
ห้วยประเทศไทยเด้นี่
คือคักแท้
บ่แม่นห้วยบ้านนอกเราเด้นี่
อา
อันนี้อิหยังอันนี้
มีตัวกั้นอย่างดีเนาะเคนเด้นี่
อันนี้อิหยังนี่
เคนบ่วะ
ห้วย มันเขียนหรือเครื่องยุคใหม่อันนี้
<laughs>
มันคือเฮ็ดเอิ้นเทิร์นอยู่เลยอะ
เส้นทางก็จะดีเนาะแถวนี้เนาะ
สุดนี่นี่ข้อยว่านี่ คือสิเป็นทางดำหมดเลยว่ะเป็นทางคอนกรีตหมดเลยเนาะ
เออ เห็นก็เป็นทุ่งนาเนาะ
เออ
บ่แม่นทางนำก็ทุ่งนาไปเลย
แม่ เจริญเนาะ
เออ
บ้านเมืองเพิ่นเจริญ ทางดำเบิดทั่วประเทศ
ขนาดเขตนอกนะนี่
แม่นเขตบ้านนอก
เขตที่แบบเฮาพามาเบิ่งแถวเขตชนบทนะ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง นาดูทุกคนโอ้ เบิ่ง การเป็นอยู่เนาะแถวนี้เนาะ แต่ว่าคล้ายๆบ้านเราเนาะการเป็นอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เรือนนี่หยังต่างๆลักษณะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
แต่ว่าที่แปลกใจก็คือแบบทางยางนี่มันมีตลอดสายเลยนี่
มีทุกถนนหนทาง
อ๋ออันนี้ก็ทุ่งนาเนาะ
ง่ายๆ
นาเขาเจ้านี่โอ้
เฮ้ย
คอนกรีตเนาะ
แล่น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 
ไส โอ้
อ๋อบ่แม่น อันนั้นตัวน่ะ
บ่แม่นบ่ บ่แม่นบ่บ่
บ่แม่น
ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทองตัวเงินตัวทอง
ตัวแรกมันสิต่างนี่บ่
แม่นแม่นตัวแล่นตัวแล่นเพิ่นตัวแล่นสิบ่ลงน้ำเด้
กกกระเดาบ่
ไส
โอ้
เออกกกระเดา
แม่นบ่
เออ
โอ้มันนกลอยกำๆนกเนาะ
เออ
อุดมสมบูรณ์เลยว่ะเขาเจ้าบ่กินบ่วะ
เขาเจ้าบ่กินว่าเขตในเมืองนี่ข้อยว่านะ
เบิ่งในเถียงนาเขาเจ้าทันสมัยเลย
ฮะ
เลี้ยงนกอีกแล้ว เนี่ยรถไถก็ มีรถไถคล้ายๆบ้านเรากันเด้ โอ้เบิ่งในนกก็บ่คุ้งสัวสะออนนก
หลายคันบ้านเรามันสิเหลือบ่นี่
บ่เหลือดอกข้อยว่า
เออ บ้านเราก็ผัดเผ็ดกันเบิดแล้วส่ำนี่
เนาะ
โอ้ย มันน่าสิเป็นแบบว่า มันแบบ ย้านติดเชื้อโรคบ่เพิ่นจั่งบ่กินนะ
โอ้
ข้อยคิดว่า หรือว่าแบบ คนในเมืองเพิ่นบ่มักแบบนั้นบ่ แต่ถ้าคือคนเขตบ้านนอกเรามันผัดฮ้วยถ้าว่าคือว่าเป็นสัตว์ทุกชนิดนี่คืออาหารชั้นเลิศของคนบ้านนอกเรานะ
เออ
อืม นี่เดี๋ยวโอ้โหเห็นข้อยเห็นอันหนึ่งว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขี่ไปเบิ่งซอยนี่เนาะ มันคือ
เบิ่ง
แปลกหูแปลกตาแท้ว่ะ ฮะ เป็นจั่งใด โอ
เฮ้ย้
ยซอยน้อยๆนี่
มันหนทางคือดีแท้
อืม ฮะ
อ๋อ
เบิ่งดู ซอยเขาเออ
เจ้าเฮ็ดคักแท้ว่ะ ฮึ ออกลูกคือเฮ็ดคักแท้
โอ้รถซ้ำกันกับอยู่ไอ้สัมปทานเอาซะดีดอกเด้นี่แบบนี้นี่คอนกรีตแบบนี้
เออ อ๋อคือดีแท้
ฮะ เออ
ป๊าดทิโธ่ทุกคน อันนี้คือเขตบ้านนอกเบิ่งนั้น
เขตบ้านนอกเขตบ้านนอก
มีแต่เรือนคน
เออ
<coughs> เรือนแล้วก็มีโรงงาน แต่สิ่งที่แปลกใจนี่แหละ ขยะก็บ่ค่อยมีเนาะ จะมีถัง
บ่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 
เก็บขยะคักแน่เนาะ
บ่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 ค่อยมีบ่ค่อยมีถนนหนทางเพิ่นนี่บ่ค่อยมีขยะเออ
เออ มันน่าแปลกนะ อยู่ในเมืองอยู่เขตบ้านนอกก็ตาม มันจะบ่ บ่ค่อยมีขยะ
แม่น
มันก็น่าแปลกใจนะ บอกว่า
มันเป็นแบบว่ามันบ่มีคนถิ่มผู้หนึ่งมันก็บ่อยากถิ่มเดะมันสิกลายเป็น้ว่ามันสิกลายเป็นแกะดำเดะถ้าไปเฮ็ดแนวนั้นทราบว่าโอ้ทะลุถนนใหญ่เลยตัวนี้
โอ แม่น
ไปทางไหน
อ๋อ เลย เจ้าคือบ่ไปจอดสะพานพู้นหวะ บ่โอ้
จอดสะพานมันบ่
อา อะไรอะ
โอ้
โอ้ นี่คือถนนหนทางของเพิ่นเนาะ
เออ
ของเมืองไทยเนาะ
สามเลนนี่นี่
ค่ะ
นี่ขนาดว่าถนนแบบบ่แม่นว่าอยู่ในเมืองเลยนี่
อืม สามเลนบ่
อันนี้เขาเอิ้นว่าถนนหยังว่าถนนแบบ
ถนนชนบท
เออถนนชนบทแบบถนนแบบอยู่ในหมู่บ้าน
เออ
นี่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 
ดีเนาะ
ดี
ระบบระเบียบ ดีว่ะ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นยังปล่อยให้ปลาปลาหยังเกาะ
ว่าผือ
ปลาพื้อบ่ปลาพื้อยังขึ้นอยู่เนาะ
เกาะกลางเนี่ย
แม่นแม่นแม่นเพิ่นยังบ่ทันได้มาบำบัดใหม่หยังเนาะหรือว่ามันอาจสิยังมาบ่ฮอดบ่คือว่าแล้วเนาะเขตบ้านนอกเนาะเอาง่ายๆซะเออ
ยัง นอกก็ส่ำนี้แหละ ถือว่าดีนะ
โอ้เขตบ้านนอกมีร้านขายรถใหญ่ขนาดนี้บ่นี่
ฮะ
โอ้ร้านขายรถ
สิ่งที่สังเกตขับมาก็ขยะจะบ่ค่อยมีตามถนนหนทาง
บ่บ่บ่ บ่ค่อยเห็นแม่น
น้อยหลายเลย <coughs> จะมีร้านขายตลอดทาง
แม่
ขายต่าง ๆ
ไว้อุปกรณ์ต่างๆ ไฟบอกชัดเจน วันนี้คือ ถนนยูทอกยูเทิร์นเนาะ
ยูเทิร์นนะ ยูเทิร์นก็กว้างนะ
กว้างเนาะ รถสิบล้อเข้าได้สี่คัน กว้างกว้าง
สะพานบ้านนอกเพื่อนนี่
มันนอกเลย โอ้
โอ้สะพานนี่ คือแตกต่างกับสะพานอื่นวะ สังเกตเลย โอ้ป้ายรถเมล์วะ
เออไป
มีป้ายรถเมล์อีกนะ
ไปรถไม่เหรอ แม่นว่าไฟ
แม่นว่าป้ายรถเมล์นี่
โอ้ไฟ
เออ
เออ
โอ้ขักเนาะอันนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์ รู้สึกอะไรตั้งแต่ขี่ขี่มา
โอ้รู้สึกว่ามันจะเลอะนะ
เนาะ
แบบถนนหนทางแบบ บ่มีขี้ตมอ่ะ เป็นทางคอนกรีตเป็นทางดำหมดเลยได้ เขตบ้านนอก แต่ว่า อิหยังก็สะพานลอยเลยเนาะ
สะพานลอยเลยลอยฟ้า
สะพานลอยมีหลังคา
มันหลาแปลกขึ้นกันนะ
เอออันนี้ เฮ้ยเขตนี่บ่แม่นมีหลังคาเบิดบ่วะ
น่าจะมีเบิร์ดนะคือว่า
เออ
และสะพานของเพิ่นมันคือบ่มีตัวยึดตัวกลางวะ ฮะ มันคือมีสองเสาหน่าแปลกใจใช่ปะ และเสากลางมันอยู่ใส่
คือคือสะพานบ่อนอื่นยังมีเสากลาง
เออ
อันนี้บ่มี เออว่ะ
เออ
แปลกว่ะนี่นี่นี่กำลังเห็นคือกันนี่ จริงๆมันต้องมีเสาเสากลางไว้ตรงนี้เนาะ
แม่น สะพานบ่มีเสากลาง
แต่บ่แม่นว่าเบาๆเด้หนักคือกันเด้
โอ้ต้องห่วงแล้วความหนัก
คือบ่เอนบ่เอนบ่กงบ่อิหยังเลย คือแบบยังหาบจึด รถก็หลายเนาะวันหยุดนี่
โอ้
โอ้จักบ้านนอกบ่บ้านนอกเนาะมีแต่สวนเพิ่นเนาะโอ้
ข้างทางเนาะ
เออ
มีแต่สวนต้นหมต้นไม้เต็มเลยแล้ว
บ้านนอกเนาะ
ผสมมาแล้วนี่แหละ ไป
ไปไป ไปนี่เข้านี่เนาะ
เออ ไปครับเลาะไปเบิ่งบรรยากาศ อืม
เบิ่งกัน
ปั๊มปตทนะ
เออ ปั๊มน้ำมันนี่คือมันเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเนาะโอ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงยังมา
้
โอ้ปั๊มของเพิ่นเบิ่งได้ความสะดวกสบาย เบิ่งเอา
มีราคาชัดเจน
เออเจ้าเบิ่งปั๊ม ใหญ่ส่ำใดเจ้า
สะโอสะอาดเนาะ
มีเบิด
เออ
ร้านกาแฟกาแฟร้านโอ้
โอ้เซเว่น เอออันปั๊มน้ำมันนี่ก็มีครบว่ะ
ครบเครื่องว่าจังหวะนี้
เออ
ปั๊มน้ำมันเมืองไทยนี่มันสุดยอดอีหลี
แล้วก็เพิ่นสิเปิดแบบ เปิดบ่ได้ห้างนะเนาะ
ฮะ
อันนั้นก็มีเซเว่นแม่นบ่ อันนั้นก็เซเว่น
เซเว่นเซเว่น
โอ้
ติดติดติดกันเลยนะยังวะ
ติดกันเลยว่ะ เขตบ้านนอกเลยเนาะ
แม่น
โอ้
น่าแปลกใจบ่
บ้านนอก
คือขายได้ ทั้งที่ร้านมันติดติดกันจังซี่
คันแม่นเขตบ้านเฮานี่ฮ้วยเพราะว่าเจ๊งไปหลายล้านแล้วครับเปิดติดๆติดๆกันแล้ว
เออ
อันนี้ก็เจ้าบ่เจ๊ง เจ้าถ้าขนาดว่าข้างทางยังมีร้านขายแบบนี้นะ
นี่ขายตลอดทาง
เออ
อืม
เออ
ไม่คือตลอดนะร้าน
สร้างพุดพุดพุดปานดอกเห็ดเนาะ
เออ
สร้างใหม่เรื่อยๆ
เรื่อยๆบ่มีวันที่จะแบบ จบสิ้น
เออ
ร้านจะมีให้เห็นตลอด
เออ
โอ้ ฟังแล้วนะ ร้านเห็นน่ะ อายังน่ะ อาณาจักรขายส่ง
เออรองเท้า
โอ้รองเท้าโอ้
เท้าเหรียญทอง
<coughs> ใส่คำว่าอาณาจักรเลยเนี่ย
อืมเท่านี้บ่
เออ โอ้ บิ๊กซีน้อยๆเนี่ยก็มีเนาะ บิ๊กซีบ่
เฮ้ยมีบิ๊กซีนำว่ะ เฮ้ย เออ
บิ๊กซี
สะดวกสบาย
มันจะเกินจังวะ
โอ้อ้าวมานี่มีปั๊มน้ำมันอีก
มี อันนี้ปั๊มบางจากบ่นี่ แม่นบ่บางจากบ่
บ่รู้ว่ะ สัญลักษณ์ ปั๊มน้ำมันแต่ละปั๊มนี่สิมีสัญลักษณ์ของไผของมันเนาะ
แม่น
อ๋อ
โอ้
บ้านเมืองเพิ่นเนาะ
อ๋อ ห้องแถวฮะ
ที่โอ้ ห้องแถวนี่ก็ยังมีคนมาพักเนาะ
มีหั้นแหละเนาะ
คันบ้านเราสร้างไว้นี่ โอ้ยมีแต่พักค้างคืนซื่อๆเด้บ่ได้มีเช่าเป็นปีเป็นเดือนเดะ หรือว่ามัน มันก็บ่น่าสิแม่นว่ะเพราะว่าเขต บ้านนอกเราก็มีคือกันในบ้านพักบ้านอันนี้บ้านเช่า
อืม
อืม
โอ้ ถนนหนทางเนาะ เขตบ้านนอกบ้านนา
ยอดเลยว่ะ ถนนเขตบ้านนอก
รถบ่ว่าเขาเจ้าถิ้มเลย
ฮะ
รถไอ้ที่ปูนรีดปูนถิ้มแล้วบ่ ใช้แล้วถิ้มบ่หรือจั่งใดเดี๋ยวนี้ อ๋อ
โอ้นี่ เขาเจ้ากำลัง กำลัง
รถจกแล้วบ่แม่นถิ้มแล้วบ่ บ่ฮู้
รถจกนี่คือจะสนิมขึ้นว่ะ
<chuckles> ข้อยว่าถิ้มแล้ว
ฮะ โอ้
ถ้าเป็นเจ้าสิถิ้มบ่ เฮ้อ
มันมันตายเป็นอยู่บ่รถอันนี้
มันคือเฮ็ดแนวนี้ จั่งว่า
ฮะ
บ่แม่นแต่รถจกรถอิหยังบุน่ะ
รถจกคือกันนะรถจกน้อย
บ่
เออ
เขาเจ้าคือถิ้มวะ ข้อยน่าแปลกใจมัน
เฮ้ยมีรถอันนี้นำเด้ รถหกล้อโอ้ยน่าสิบ่ทิ่มน่าสิ
อ๋อ อันนั้นน่าจะใช้อยู่ แต่รถจกนี่มันน่าแปลกใจมันคือถิ้ม
น่าสิบ่ทิ่ม ทิ่มตัวเว้ยรถ
อันนี้ก่อสร้างบ่แล้วบ่นี่หรือจั่งใดเนาะ
น่าสิยังบ่ทันมีงบประมาณมั้งข้อยว่า
อ๋อ บ่รู้ประมาณรถจกก็ถิ้มไปเลยบ่
ห่วย ถ้าสิเอามาอีกมันก็เปลืองค่าใช้จ่ายเด้ต้องทิ่มไว้นี่ก่อนเด้
<chuckles>
อันนี้ตัวเพิ่นสร้างแล้วก็ได้
เออ
โอ้มันเป็นบ้าน มันเป็นหมู่บ้านได้บ่แนว
เออ
โอ้เพิ่นกำลังสร้างไปเรื่อยๆข้อยว่า เชิญแวะชมโครงการ เริ่มโอ้สอง
โอ้ สองจุดสี่
สองล้านสองล้านห้าพู้น โอ้เพิ่นชัดเจนเนาะ
อืม
ราคาชัดเจนมีบอกมีสวนโอ้มันเป็นหมู่บ้านอะลี
แล้วเขต
พ่อ
เขต ห่างจาก จากถนนใหญ่บ่ไกลปานใดเนาะ
บ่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 
<coughs>
บ่ได้ไกล อันนั้นคือเฮาเบิ่งน่ะคือสิเป็นทางหลังเด้
แม่น
ที่ทางหน้าแม่นบ่
ข้างหน้าอยู่พี้
โอ
หมู่บ้านใหญ่อยู่
้
ใหญ่ใหญ่ โอ้ ใหญ่อลังการ
ต้นไม้บ้านเพิ่น หญ้ามาเลแม่นบ่
แม่น
หญ้าควายไอ้หญ้าไอ้สัตว์เลี้ยงข้อยกินอยู่บ้านนั่นอ๋อ
แม่น ๆ อันนี้ทางเข้า
ทางเข้าเพิ่นโอ้กงวงจร
บ่ต้องห่วงเรื่อง
อ๋อ
ใหญ่อีหลีอะ
ติ
เมืองไทย
หน้าบ้านในนี่เนาะ
แม่น
หน้าบ้านปลูกแบบ อ๋อมันก็ ถือว่ายังเพิ่นยังสิก่อสร้างอีกอยู่เดะข้อยว่า
ยังยัง น่าจะเรื่อยเรื่อยว่ะ
แม่นแม่น
ก็คือแบบถ้าว่าขายดีและขายห้องหมดก็อาจจะสร้างต่อ
ถ้าถ้าเว้าง่ายๆถ้ามีคนมาจองเนาะ
แม่น ฮ้าย
เบิ่งตินี่
กระติกน้ำไผน่ะสามอันน่ะ
เฮ้ย คือบ่มีคน
เออ <coughs>
เออ
อันนี้พาทุกคนชมบรรยากาศเนาะ
ขี่รถเลาะชมบ้านนอก
เออ
แล้วก็
เขตบ้านนอกของเมืองไทย
แม่นเขตเมืองนอกของเมืองไทย
ว่าเป็นจั่งใดกันนี่นี่หมู่บ้านบ้านก็มีแบบคล้ายๆบ้านเรา
แม่น
ลักษณะคล้ายๆกันเลย
แต่ว่ามันมันเป็นเขตบ้านนอกนะ
อ่า
แต่บ้านนอกบ่บ้านนอกแหล้วปลูกกอไผ่ปลูกต้นมะคงมะขามต้นหมอกต้นไม้ กินหมากบ่แม่นน้อยๆ
แต่ว่าทางลาดยางเพิ่นน่ะเนาะ
ขนาดว่าทางเข้าหมู่บ้านเนาะ
ทางลาดยางลาดยาง อ๋อ
ทางเข้าหมู่บ้านยังเป็นทางดำทางลาดยางแบบ บ่ต้องแบบ ย้านว่าฝนตกบ่ย้านเลอะย้านเปื้อน อุ๊ย มีเกษตรพอเพียงนำเดะบ่าวแนว
อ๋อข้าวโพด
โอ้ เกษตรพอเพียงต้นบักหุ่งมีครบ เออ
อ้าวทุกคนประมาณนี้แหละเนาะว่าเนาะ ให้เห็นไปพร้อมๆกันแล้วก็ให้เห็น ว่าเฮ้ยเมืองไทย บ้านนอกของเพิ่นน่ะก็เป็นแบบนี้นะ
แม่
จากที่เราได้พาทุกคนนี่ขี่รถวนอ้อมไปให้เบิ่งหลายๆจุดหลายมุมเนาะ
แม่
แต่หลายคนก็คงเห็นไปพร้อมๆกันแล้วแหละนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะบอกลุงเนาะ
แม่นๆๆคลิปนี้ก็
อ่ะ
ประมาณนี้แหละ
เอาทุกคนคลิปนี้ก็จบไปแล้วกันขอกล่าวว่าสบายดีเด้อ
สวัสดีครับสบายดี